สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมได้ไปเจอ mod ดีๆใน ที เอฟ ทู ที่อยากจะมาแนะนำพวกคุณนะครับ mod นี้ทำให้เราดูเป็นคนไทยขึ้นมาทันทีแถมยังรักชาติด้วยนะครับ แล้ว mod ที่จะมาแนะนำนี้ก็คือ mod Scout พูดไทยนะครับ อย่างที่รู้ๆกันว่า mod Scout แม่งเป็นคนที่พูดมากปากเหม็นชอบกวนตีนพอเวลาเจอ mod ไทยเข้าไปมันจะต้องพูดมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับ ขนาดลักษณะท่าทางของมันยังกวนตีนกวนบาทาเลยนะครับ แล้วคนต่อมานะครับขาดเข้าไปไม่ได้นี่ก็คือ Administrator นะครับ เป็นผู้ประกาศเมื่อเริ่มเกมอย่างที่พวกเราได้ยินกันนะครับ ทีนี้ผมจะพามาดูว่าเสียงพากย์เขาเป็นยังไงนะครับ
Administrator Gaming.
อย่างที่รู้นะครับว่าของ original อ่ะมันเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่ามีชายคนหนึ่งทำให้มันเป็นพากย์ไทยได้ ผมขอเท้าความแบบนี้ครับ ว่า mod เนี้ยถูกสร้างขึ้นมาจากการพากย์เสียงของช่อง Redfour และมีให้เราได้ลง mod ในเว็บ Game Banana อย่างที่พวกเรารู้จักกันนะครับ กับงานโปรเจกต์ของเขาที่มีชื่อว่า Thai Voice
ย้อนกลับไปเมื่อ เจ็ด เดือนก่อน พี่เรดกำลังขยันทำคลิปเกม Team Fortress สอง Classic ซึ่งในคลิปพี่เรดจะพากย์เสียงให้กับเหล่าตัวละคร ทำให้เหล่า เอฟ ซี ของช่องพี่เรดต่างงงกันว่าเกมนี้มันมีพากย์ไทยด้วยเหรอ มันเลยเป็นการจุดชนวนทำให้พี่เรดอยากพากย์ไทยให้กับเกม Team Fortress สอง
ทีนี้พอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับ ผมเตรียมมา สิบเก้า เสียง เดี๋ยวผมไปหาให้ฟัง เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะ แฮ่ไอ้สัส
นี่ละที่พี่อยากได้ ขอ อ่ะดีขึ้นเยอะเลย บอสทางนี้ เบดิก ขอบใจนะพวก จ้าจ้าขอบใจ ไปกันเถอะพวกเรา ไปเลยไปเลยไปเลย รับทราบไม่อืมไม่ เราเจอ spy เฮ้ยมี spy อยู่ตรงนั้น spy วาง teleport ให้หน่อย วาง sentry ให้หน่อย รับนะ
โอ้ยยังเหนื่อยเลย เออแต่ว่าท่านผู้ชมก็ต้องไปฟังเอาเองนะแต่ว่าดูจากจอด้านหน้าสิเพราะว่าวันนี้ กูจะมาให้คะแนนเสียงพากย์ไงล่ะก่อนอื่นผมต้องขอดีดนิ้วแป๊บ โอเคเรามาเปิดประเดิมกันเลยก็คือคะแนนความเข้ากันของ mod สำหรับไอ้น้องแมวตัวนี้นะคิดว่าคะแนนความเข้ากันของ mod ผมว่าผมให้ผ่านเลยนะครับอย่างเช่นมันกำลังจะด่าคำว่า moron แต่ว่าคือมันไปตรงกับคำว่าไอ้พวกโง่อะไรเงี้ยจริงๆแล้วส่วนตัวผมคือมันไม่ได้ด่าค้างว่าแบบไอ้โง่อะไรเฉยๆอะมันด่าว่าไอ้พวกโง่แล้วมันแบบใส่น้ำเสียงเข้าไปด้วยโอเคมันชัดเจนดีส่วนถ้าเป็นเรื่องคะแนนความฮาเต็มสิบผมให้สิบเลยนะเว้ย เออผมลืมไปสมมุติว่าถ้ามันจะพูดว่าหยุดดันรถมันก็จะพูดว่าแบบ พูด to the car ถ้าหยุดดันรถวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเออท่านผู้ชมลองไปฟังกันได้เพราะผมฟังมาเรียบร้อยแล้วส่วนคำพูดภาษาอังกฤษนะเว้ยพี่เล็กแกบอกมาเลยเว้ยว่าไม่ต้องห่วงเพราะเขาแปลมาแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ามันผิดตรงไหนนะเว้ยให้พวกมึงไปตบพี่เลสได้เลยคือพวกมึงไม่ต้องมาตบกูโอเคปะเฮ้ยกูพูดเล่นกูพูดเล่นครับขอโทษครับจูๆไว้นะเว้ยอย่าให้พี่เขารู้โดยรวมเลยครับผมว่า mod นี้แม่งโคตรดีแห่งความโคตรดีนะครับพี่แกลงทุนในการทำมากๆเลยง่ายๆนะเว้ยท่านผู้ชมถ้าอยากเล่นก็ลองเข้าไปโหลดดู โอ้ยอื้อหือแม่งเดินแม่งทั้งวันเลยกูโอเคกูจะมาสอนโหลดโอเคไหม นี่ กดนี่แล้วก็กดอันนี้แล้วก็กดอันนี้ โอเคพอมึงได้มึงก็กดออก โอเคมึงเลื่อนลงมาดาวน์โหลดเลย มึงกดดาวน์โหลดมึงไปดูด้วยนะว่ามึงดาวน์โหลดยังมึงก็กดเข้าไปดูว่ามึงดาวน์โหลดได้ยัง นี่นะกดเข้าไป มึงกด copy ไป มึงเอาไปใส่ใน ที เอฟ แล้วก็ไปที่ custom นะแล้วมึงก็กดวางไปเลยเออ นี่ไง เรียบร้อยโอเคมึงก็โหลดไปเรื่อยๆจนกว่ามึงจะโหลดเสร็จนะ โอเคแล้วพอมึงโหลดเสร็จแล้วมึงกดเข้าไป มึงไปที่ไฟล์นี้แล้วมึงก็กด copy ไป แล้วมึงก็ย้อนกลับมากดวางไว้กูไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรได้ไหมแต่ว่ากูเห็นพี่เลดเขาทำ แค่นี้มันก็โหลดเสร็จแล้วง่ายนิดเดียวทีนี้อยากเล่นอะไรเล่นเลยครับ
Wait, French meeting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 . Oh, oh, that was not French. <laughs> That was not French.